เอา ตัวนี้โครงสร้างใหญ่สีแดงดีครับซ้ำครับพี่น้องครับจอยเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ไผอยากจะได้งัวสาวนะครับพี่น้องครับบุญชูกะสิพามาเอาอายุพลอยใสฟาร์มนะครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาใหม่ให้พี่ให้น้องได้รับได้ชมนี่อ่าเป็นงัวสาวโครงสร้างใหญ่ๆนี่หลายโตอยู่นะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับงัวสาวกำลังหาอยู่กะของคอกนี่เพิ่นกะมีมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมอยู่ตลอดนะครับเด้อหามาใหม่เรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็มีมาอ่าที่เห็นอยู่นี่กะหาโตนะครับผู้ใดยกไปมื้อนี้เพิ่นบอกว่าราคาพิเศษเลยนะครับนี่ เอากำลังมองหาอยู่นะครับแล้วก็งัวกำลังมาใหม่อยู่นี่กะหลายโตอยู่นะครับเด้อเอาอยากจะได้ก็ติดตาม Facebook เพิ่นไว้ได้พลอยใสฟาร์มนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเอากับมื้อนี้ก็ แดดออกพอดีครับช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้องครับกะสิให้พี่น้องนี่ได้เห็นชัดๆเนาะก่อนอื่นก็สิไปทักทายครับทางเจ้าของคอกกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีมาจากโตครับน้องจอยครับ
มีหาโตค่ะ
มีห้าโตนะครับเอาตัวไหนก่อนครับ
เอาเอาโตเบอร์สามสี่แปดก่อนค่ะ
เอาตัวแรกทั้งคุณ สามสี่แปดนะครับพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงหมาเห่าจักหน่อยนะครับเด้อเออมันเห่าคนรอครับผม
จ้ะ
สามสี่แปดอันนี้มาใหม่นะครับพี่น้องตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับน้องจอย
ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตีเบอร์จด F ให้แล้ว จักเดือนละครับ
ได้สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนอากะตัวไม่ได้ขี้ไล่ได้พี่น้องครับสวยงามเลยล่ะครับสำหรับอ่าสิบเดือนนะครับ สูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องใจ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกค่ะ
สามสิบอ่าเท่าไหร่สามสิบบวกได้อยู่ดอกครับบวดดีเด้อครับเอาบ่เสียเวลาครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
สี่หมื่นเก้าค่ะ
อ่ะสี่หมื่นเก้าราคานี่รวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับแล้วก็แถมพวกวัคซีนต่างๆให้หมดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ฉีดครบทุกอย่างแล้วแม่นบ่ครับวัคซีน
ฉีดครบแล้วค่ะ พวกปากเท้าเปื่อย พวกลัมปีแล้วก็บำรุงกับพยาธิค่ะ
อ่ะการดูแลดีเด้อครับพี่น้องครับเอาบ่เสียเวลาครับเอาเบอร์โทรศัพท์มาครับผมมาเด้
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหกค่ะ แล้วก็ไอ้เฟซบุ๊กอะพลอยใสฟาร์มค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งงัวอีกชัดๆครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับเด้อนี่ อ่ะหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละเหนียงคอ ก็ถือว่าหนังหนาอยู่แหละครับพี่น้องครับสำหรับใส่นี่ราคาสี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องซึ่งต่อรองได้อีกราคานี่ส่งฟรีให้พร้อมนะครับเด้อ อ่ะเบิ่งใกล้ๆก่อนนะครับเนาะ ดูชัดๆกันไปเลยงัวมีหาโตไผอยากจะได้งัวสาวถามมันชุบมาหลายคือกันครับจะได้งัวสาวแดงๆราคาสี่หมื่นกว่ามีบ่มีครับอยู่นี่แหละพี่น้อง อ่ะ กีบเล็บแข้งขานี่บ่มีปัญหาบ่มีตำหนิอย่างเลยเนาะครับเป็นบ่
บอค่ะรับประกันตำหนิทุกโตค่ะ
อ่ะ รับประกันตำหนินมกับบ่มีติ่งจักโตนะครับเนาะ
บอค่ะ
อันเรื่องนมมีติ่งเนี่ยผมบอกเพื่อผู้ลางคนเพิ่นตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนกับบ่ติดอกครับพี่น้องครับอ่าอยู่นี่บ่มีนมอ่านมมีติ่งนี่บ่มีจักโตนะครับเด้อ อ่ะนี่ส่วนไทยเอาเบิ่งชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ผมช่วยสิดันให้เบิ่งอ่าทางนี้นะครับเนาะเออนี่ชูจะดันให้ดูข้างนี้เอ๊ะกะบ่มีเปรี้ยวบ่มีด่างให้เห็นสองข้างไว้เลยพี่น้องครับนี่แหละเอาสี่หมื่นเก้าถือว่าสวยงามเด้อผู้ใดทราบบ่ทันนะครับพี่น้องครับ นี่มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับตัวต่อไปนะครับส้นสูงใกล้เคียงกันครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับสามสี่เก้านี่
ไอ้ลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
เคฟสามหนึ่งคือกันเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้จักเดือนหรอครับ
ได้สิบเดือนกว่าค่ะ
สิบเดือนกว่านะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวตัวใหญ่ยาวดีอยู่นะครับเด้อสำหรับงัวสิบเดือนนะครับเนาะนี่ใหญ่ใหญ่ยาวๆสูงกะตัวนี้สูงกว่าบ่
แมนค่ะตัวนี้
ตัวนี้สูงกว่านิดนึงร้อย
ค่ะเพิ่นวัดได้ก็ร้อยสามสิบห้า
ร้อย เออร้อยสามสิบห้านะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับน้องจอย
อยู่สี่หมื่นเก้าคือกันค่ะ
เอาสี่หมื่นเก้าคือกันนะครับพี่น้องครับนี่ สี่หมื่นเก้าเช่นกันนะครับเนาะอ่าเบื้องใกล้ๆครับพี่น้องผม นี่นะครับเด้ออ่าอยากจะได้ตัวนี้เป็นเครื่องอมนะครับพี่น้องครับแต่ว่าไอ้โครงสร้างเนื้อหนังนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่แผ่นหลังครับผม อ่ะเขาเห็นไหนเรียบร้อยส่งจุด F ให้แล้วคือกันนะครับใบ F รออยู่นะครับพี่น้องครับได้แน่นอนครับผม นี่เบื้องส่วนหน้าครับพี่น้องครับอ่ะ นี่รูปร่างหน้าตาครับ อ่ะข้อขาแข้งขากิ่วเล็บกะบ่มีตำหนิคือกันนะครับตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะ นี่นะครับเด้อตัวนี้ลึกดีเยอะครับพี่น้องครับตัวลึกๆยาวๆเลยสี่หมื่นเก้าเช่นกัน อ่ะหางนี่ครับพี่น้องครับบ่ดอกบ่แซมดอกแต่วันช่วยสิเบื้องทางข้างนี่นะครับเนาะ เออกะบ่มีแป้วบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อพี่น้องครับ อ่ะ อึบเดี๋ยวผมช่วยสิโอ้ยข้างนี้ให้เออนี่ ชูจะดันให้ดูข้างนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละ สี่หมื่นเก้านะครับเด้อเอาสองตัวแล้วพี่น้องครับผู้ใดยกคู่หรือว่าจับเป็นคู่อยากได้ตัวนี้ใส่กับตัวนั้นนี่เพิ่นลดให้พิเศษเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บอกไว้ก่อนเนาะสำหรับผู้มีงบประมาณถึงนะครับหางัวดีๆไปเลี้ยงจักตัวหนึ่งนะครับพี่น้องของพลอยใสฟาร์มเพิ่นก็ คัดมาให้เลยตัวต่อไปครับตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้ใหญ่เต็มเลยตัวพี่น้องครับ ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าได้อยู่มั้ยบ่
ได้ค่ะ
เออตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
ตัวนี้เป็นลูกทศพลค่ะ
ลูกทศพลนะครับพี่น้องครับจักเดือนแล้วครับนี่
ได้ประมาณสิบสามเดือนแล้วค่ะ
สิบสามเดือนนะครับพี่น้องครับอันนี้ปีก็อีกเดือนหนึ่งนะครับเนาะ เออนี่ที่เบื้องข้างทางนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่ผมจะดันให้ สิบสามเดือนนะครับพี่น้องครับลูกทศพล ตัวใหญ่อยู่อ่าตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่หมื่นเก้าค่ะ
สำคัญนะครับสี่หมื่นเก้านะครับเนาะมักสไตล์ใดเลือกเอาได้พี่น้องเด้อตอนตัวนี้ก็สิสูงกว่าหมู่นั้นนิดนึงอายุก็สิบสามเดือนเขาอ่าแผลเห็ดเขานี่หายสนิทแล้วนะครับแล้วก็ได้เครื่องของอ่าได้เครื่องโบดขอบดำมานะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นี่แหละหูกับบ่ถึงปากซ้ำครับผมนี่ นี่แหละครับพี่น้องเออนี่ รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ หนอกง่ายอยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ แผ่นหลังก็เริ่มที่จะเต็มหลายเลยล่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้ก่อน อ่าด่างกับบ่มีแป้วกับบ่มี นะครับเนาะ หาง อ่ะหรือกีบเล็บนะครับพี่น้องนมซีหัวเราจะพาเบื้องข้างทางนี้ครับผม อ่ะนี่ จิ้มดำๆเงาหางใหญ่ๆเลยหมายเลขสามสามศูนย์ F หนึ่ง สี่หมื่นเก้าคือกันนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เอาสี่หมื่นเก้ารอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่มักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม
ค่ะ ตัวนี้มีใบเพชรแล้วค่ะ
ตัว ตัวนี้มีใบเพชรแล้ว
จ้ะ
ตัวไหนตัวตัวนี้เห็นปะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ได้ใบเพชรแล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกของ เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องครับเป็น F หนึ่ง เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยาปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้อง ตัวนี้ปีหนึ่งตัวใหญ่แดงดีบัวจัดคือกันครับผม สูงกว่าที่ร้อยสามสิบห้าได้อยู่แล้วจอยตัวนี้เนาะ
ได้ค่ะ
อ่าหมายเลขสองสี่เก้า เอา ตัวนี้โครงสร้างใหญ่สีแดงดีครับซ้ำครับพี่น้องครับจอยเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไปหาหมื่นเจ็ดค่ะ
ตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับพร้อมใบเพชรมาแล้วนะครับเนาะ หยิบเล็บนี่เอาสวยๆเลยตัวนี้ นี่ขอบหูดำๆนะครับพี่น้องครับ นี่แหละรูปร่างหน้าตาเด้อครับเด้อตัวนี้อ่ะ นี่ขอบดำๆเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังตัวนี้กล้ามเนื้อเริ่มมาหลายเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่จะพาเบื้องเบื้องถ่ายนะครับเนาะ นี่เนื้อถ่ายหลายๆเลยตัวนี้ อ่ะ เบื้องแผ่นหลังครับ อ่ะห้าหมื่นเจ็ดตัวเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดนะพี่น้องเด้อตัวนี้ตัวตัวค่อนข้างที่จะใหญ่หรือที่ใหญ่ก็มู่พุ่นแหละครับในหาตัวนี้ อ่ะนี่บักยางใหญ่นะครับเนาะ ข้างนั้นกับบ่ได้มีแป้วบ่มีปานที่เนาะ
บ่ค่ะ
อ่ะนี่นะครับเห็นบ่ อ่ะเบื้องแผ่นหลังเดี๋ยวจังเบื้องข้างนั้นอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวพาเบื้องตัวต่อไปครับพี่น้อง ตัวต่อไปตัวนี้เป็นลูกเขาอะไรครับน้องจอย
เป็นลูกเจมส์บอนด์ค่ะ
เออลูกของเจมส์บอนด์นะครับเด้อสามสามสี่ครับผมอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนนะครับเด้อเออดันมาลูกดันมาเก้าเดือนสูงเท่าไหร่ครับ
<laughs> สูงประมาณร้อยสามสามสิบกว่าค่ะ
งวยยกล้อหลังก็ได้พี่น้อง
ประมาณร้อยสามสิบสองสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบสามนะครับพี่น้องครับเอาอยากได้ตัวนี้ลูกของเจมส์บอนด์ อ่ะ เขาอ่าเฮ็ดเขาแผลกำลังจะหายครับพี่น้องครับ นี่เด้อแข้งขาคอขาดำ รีบหน้ากับปกติครับ ก็จะเน้นให้เบิ้งอ่า ตำนี้นี่บ่มีนะครับพี่น้องตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าค่ะ
ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับพี่น้องครับราคาเบาๆเลยต่อรองเอาซึ่งอยู่นี่ส่งฟรีทุกตัวนะครับซึ่งว่ากำลังจะเข้ามาใหม่อีกก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจตัวใดก็โทษหรือว่าทักถามกับทั้ง Facebook พลอยใสหรือโทรถามได้เด้อครับพี่น้องครับอ่ะถ้าหาตัวนี้ยังบ่ถึกใจนะครับมีมาใหม่ให้อยู่เด้อครับเด้ออ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะดันดันตัวนี้เบื้องข้างนี้ให้นะครับเนาะ อึ๊บคุณชูจะดันข้างนี้ให้ดูนะครับพี่น้องเออนี่ด้านนี้นะครับเด้อบ่มีแป้วบ่มีปาดนะครับเด้ออ่ะ นี่นะครับเด้อเอานี่เอาตัวนี้เดี๋ยวสิเบื้องข้างนี้นะครับตัวใหญ่ๆข้างนั้นท่านเห็นอยู่นะครับเนาะเออนี่นะครับเด้อ อ่ะ สี่หมื่นห้าตัวตัวนี้เนาะนี่เดี๋ยวจะเบื้องดากเบื้องจิ้มด้านนี้ครับนี่พี่น้องครับข้างนี้เห็นแล้วตัวนี้ตัวใหญ่นะครับสำหรับห้าหมื่นเจ็ดพี่น้องครับ
ค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดยังใหญ่เลยตัวนี้ เอา มักตัวใดมาเลือกมาชมบ่ เห็นนมบ่พี่น้องครับนมบ่มีติ่งดอก อ่ะมื้อนี้ก็มีหาตัวแข็งเนาะน้องจอยเนาะ
ค่ะ
อ่ะมักตัวใดทักมาได้ครับผมสำหรับพลอยใสฟาร์มมื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้ครับซึ่งอยู่ในคอกหลายยุทธบาติดจองไว้ล่ะพี่น้อง อ่ะผู้ใดโทรไว้ก็ได้ก่อนแหละครับไม่เยี่ยมหนาคอกได้ซุมื้อครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับน้องจอยครับ
สวัสดีค่ะ